ชื่ออะไรเนี่ย
เพชรบึงกาฬ ร.กีฬาโคราชครับ
เพชรบึงกาฬโอ้ยวันนี้
ครับ
มันบีบหัวใจมากเลยใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ครับ
มันเหมือนกับเรากินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยเลย
ใช่ครับ
ฮะยกห้ายกนี่เป็นไงบ้างเอาลองเจียในให้ฟังนิดนึงนะ
ก็ยกหนึ่งยกสองก็ไปเรื่อยครับยกสามนี่เริ่มเดินยกสี่ก็เดินเต็ม
ไป
speed เลยครับยกห้าก็ออกมาคุมครับ
เริ่ม โอ้โหยกสี่เต็ม speed เลย มั่นใจเลยใช่ไหมยกสี่
ครับหมดยกสี่ก็มั่นใจแล้วครับ
มั่นใจเลยแล้วยกห้านี่มันมีลูกไอ้หันหลงหันหลังให้คู่ต่อสู้มันเป็นยังไงเอาลูกนี้ฮะ
ครับ เขาบิดครับ
เหรอ ไม่เจอลูกนี้ไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเกมมันบีบลงไหม
ก็ไม่ครับก็มั่นใจอยู่แล้วครับเขาก็ได้แต่ลูกบิดนะครับ
ไม่เหรอ ยังมั่นใจอยู่ อ๋อเขาได้ลูกนี้
ครับผม
หมดยกท้ายนี่มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
โอ้เพชรบึงกาฬใช่ไหม
ครับผม
เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามไฟต์ครับ
3 ไฟต์ติดแล้ว
ครับ
ไฟต์นี้นี่พอใจมากน้อยแค่ไหน
ก็ยังไม่พอใจยังอืดอยู่ครับ
อ๋อยังอืดอยู่
ครับผมยังออก
ทำไมมันอืดยังไงอ่ะมันก็เห็นเตะป้าบเห็นมีศอกมีอะไรอยู่เนี่ย
อาวุธได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ต้องไปแก้ไขตรงนี้
ครับผม
ใช่ไหม3 ไฟต์แล้วไฟต์ต่อไปอยากเจอใครมีไหมในใจ
ก็ยังครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับก็สู้ได้หมดครับ
สู้ได้หมดพิกัดเท่าไหร่
พร้อมสู้หมด
พิกัดเท่าไหร่
16 17ครับ
116 117อาชีพเท่าไหร่
ครับ 40,000ครับ
40,000 บาทจากใครครับวันนี้
จากพี่โอ20,000แล้วก็เสีย
เสียอะไร จำได้ไหม
ครับคนหนึ่ง20,000ครับเป็น 40,000
อ่ะเป็น 40,000นะโอเคนะเอาเงิน40,000กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ครับ
มีเมียหรือยัง
ยังครับมีแต่แฟนครับ
มีแต่แฟนนะ
ครับ
เอาละครับอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่บึงกาฬครับ
บึงกาฬอายุเท่าไหร่ละ
อายุ21ครับ
21 ปีเอ้าเกณฑ์ทหารแล้วสิท่า
ครับ ครับผม
เรียนยัง
ยังครับผ่อนผันไปก่อนครับเรียนอยู่ครับ
ผ่อนผันเรียนที่ไหนครับ
เรียนอยู่มกช.ชัยภูมิครับ
เอาละครับตั้งใจเรียนให้จบนะ
ครับ
วันนี้ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ครับฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้แบบนี้ต่อไปครับครั้งหน้าก็จะสู้เต็มที่เหมือนเดิมครับ
โอ้โหวันนี้เขาสู้เต็มเหนียวโอเคยินดีด้วยครับยินดีด้วย